วันศุกร์นี้ใครไปเที่ยววันอาทิตย์ต้องกลับมาเลือกตั้งนะ
เอออย่าเพลินนะลืมเลือกตั้งไม่ได้นะ
ห้ามไม่ได้นะคุณผู้ชม
เอาเที่ยวใกล้ๆได้ไหมล่ะ
ใกล้ๆได้
ครับเอาใกล้ๆกรุงเทพคุณผู้ชมครับพาไปเที่ยวตลาดน้ำดีกว่า
ค่ะ
นะไปตลาดน้ำอันนี้เนี่ยเป็นตลาดน้ำแห่งแรกของไทยเลยนะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ นี่ตลาดน้ำเหล่า เหล่าตั๊กลัก
คือหลายคนคิดว่าตลาดน้ำดำเนินหรือเปล่าแต่จริงๆอันนี้คือใกล้ๆกันแต่มาก่อนใช่ไหม
ครับ อีกแห่งหนึ่ง ใช่อีกแห่งหนึ่งแล้วก็นี่แหละฮะประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีคุณผู้ชมครับถือเป็นตลาดน้ำแห่งแรกของประเทศนะครับก็นี่ฮะต้องไม่พลาดตลาดน้ำเหล่าตั๊กลักหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อตลาดน้ำปากคลองลัดพลีตั้งอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวก โดยคำว่าเหล่าตั๊กลักเนี่ยมีความหมายลึกซึ้งก็คือ มีความหมายว่าตลาดเก่า ย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบ ครับที่นี่เนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางการค้าขายทางน้ำที่รุ่งเรืองอย่างมากนะครับก่อนที่จะเงียบเหงาไปตามยุคสมัยแต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยความร่วมมือของคนในชุมชนก็ทำให้ตลาดน้ำแห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมนะชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้คืออะไรรู้ไหมฮะตลาดน้ำคือวิถีชีวิตชุมชนคนริมน้ำคือบรรยากาศมันจะแตกต่างจากวิถีชีวิตชุมชนอื่นๆอย่างชัดเจน
อะไรอ่ะ จริงค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับเนี่ยฮะวิถีชีวิตคนริมน้ำนะให้รุ่นหลังเนี่ยได้เห็นกันคุณผู้ชมโดยไฮไลท์สำคัญเนี่ยคือการเดินชมเรือนไม้โบราณแล้วก็แวะสักการะศาลเจ้าตี่ลิ่วหยี่นะฮะซึ่ง แน่นอนละเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ครับที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยเคยเสด็จประพาสอีกด้วยส่วนเรื่องของกิน
โอ้ยต้องมาแล้วล่ะ
โอ้โหของกินตลาดน้ำไม่ต้องพูดถึงเลยถูกอกถูกใจแน่นอนคุณผู้ชมครับเป็นอาหารโบราณหาทานยากขนมเบื้องโบราณอย่างเนี้ย
ขนมเบื้องโบราณเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องขายในเรือ
ครับ
แต่ก่อนบ้านนี้ฉันอยู่ติดคลองก็จะมีเรือขายขนมเบื้อง
เออ
ตอนนี้เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่นะคุณเอก
นี่มีขนมเบื้องโบราณ อยู่ริมน้ำมีเรือแบบนี้ต้องอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊หมวย
อ่า
ต้องเจ๊หมวยด้วยนะ มีข้าวแห้งเจ๊ปู
ข้าวแห้งอร่อยคุณผู้ชม
ข้าวแห้งเนี่ยตำรับชาวดำเนินสะดวกเลยคุณผู้ชมแล้วก็จะจิบกาแฟโบราณในยุทธไปด้วยท่ามกลางบรรยากาศการค้าขายบนเรือแบบดั้งเดิม
นี่ต้องชงด้วยถุงกาแฟแบบนี้นะ
ถูก
กาแฟโบราณน่ะ
นี่แหละฮะวิถีชีวิตริมน้ำก็จะเป็นแบบนี้เอานอกจากจะอิ่มท้องแล้วคุณผู้ชมครับเขายังมีกิจกรรมนะจากวงดนตรีจิตอาสาการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ได้ชมกันด้วยใครที่อยากจะซึมซับบรรยากาศแบบเต็มอิ่ม
นี่
เขามีโฮมสเตย์นะ
อืม
ไปพักก็ได้มีโฮมสเตย์ริมน้ำไว้ต้อนรับที่สำคัญที่จอดรถบริการฟรีสะดวกมากเลยใครกำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวที่ให้ความรู้นะทั้งเรื่องราวของประวัติศาสตร์เสน่ห์วิถีไทยริมน้ำแบบนี้ต้องไม่พลาดที่นี่นะครับอีกจุดหนึ่งตลาดน้ำเหล่าตักลักที่ไม่ควรพลาดนะครับ
ราชบุรีนะคะ
ใช่แล้ว
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน